ของตัวเองเลยสักคน
ยืมมาค่ะ สวยงามมากนะคะ หมายหนึ่งตามลำดับเลยนะคะพระราพรแผงฤทธิ์ค่ะตามด้วยธันวาพรพรมรี หมายสามสุภากรกลางทาน หมายสี่ทิติมาคานโพนพันธ์หมายห้าสุกัญญารักษา หมายหกสุดาทิพย์สุทธิธรรม หมายเจ็ดจำปีเบ้าช้างเผือก หมายแปดอัจฉริยพรสุภเริกเดชากร หมายเก้าน้อมจิตปีสโตน หมายสิบสยามนโตสมบูรณ์ หมายสิบเอ็ดธนิตสุทธิหาโคตรสวยงามนะคะเป็นแบบอย่างนะคะ
ธนิตาครับ ธนิตาสุทธิขาโคตรครับ
อ๋อค่ะธนิตาขออภัยนะคะ และผู้ถือป้ายครูหนองฮีนะคะ นางสาวนริสาชุมภักดีค่ะ และนางสาวรัตวันพีโยนะคะ ผู้ถือธงค่ะ นายวณิชขันธวงศ์ครูโรงเรียนดอนกอวิทยาคารครูพละศึกษาดีเด่น และผู้นำทีมนะคะ ท่านประธานศูนย์เครือข่าย ตัวจริงเสียงจริงค่ะ ท่านอนันต์จุนสมนะคะ อ่าและก็ท่านวรการกมลเลิศเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านบนนะคะ ท่านนายกสมาคมผู้บริหารค่ะ
ถือป้ายโดยนักกีฬาอาวุโสครับ
ค่ะ
กีฬาสร้างสรรค์สมานฉันท์สร้างชาติครับกีฬาสานสัมพันธ์รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณครูดุษฎีจุนสมคุณครูสุพิษสมหนองว่า คุณครูทรงศรีขันธวงศ์คุณครูอรไทยโพมน คุณครูรุ่งอรุณโคหนองบัว คุณครูพรรัตนถิ่นทัพไทย คุณครูพานทองคำทองดี คุณครูไพจิตรไพพยอม คุณครูอะไรนะคะนริชาโชติขันธ์ คุณครูดวงใจนะคะกมลเลิศ คุณครูจารวรรณศรีรสานะคะ ไล่ชื่อไม่หมดเลยค่ะคุณ